สวัสดีครับ พบกับ INSIDE BGVC ครับ เริ่มต้นแข่งขันไปแล้วครับสำหรับวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับบางกอกกล๊าสของเราเนี่ยก็เรียกว่ามีการเตรียมตัวเตรียมทีมกันอย่างดีเลยทีเดียวฮะ แล้ววันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับเหล่าบุคลากรภายในทีมครับ เริ่มต้นกันที่คนนี้เลยครับสำหรับโค้ชฟิตเนสของทีม
ถ้าในช่วงของทัวร์นาเมนต์ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็คือเราจะช่วงนี้เราจะรักษาสภาพของนักกีฬาทุกคนให้แข่งอยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงการปรับปรุงหรือแก้ไขตัวนักกีฬาที่สำหรับทัวร์นาเมนต์หน้าคือชิงแชมป์โลกนะครับ ก็จะมีบางส่วนอย่างเช่นตัวของแอชชี่ก็คือเขาจะ ท่าทางในการกระโดดของเขาก็คือจะหนีบขาเข้าข้างในจะไม่ย่อขาอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้แบบการกระโดดเขาจะไม่มีประสิทธิภาพ ทีนี้เราจะกลับไปถ้าเราจะต้องปรับเขาให้เขากระโดดในลักษณะท่าทางที่ถูกต้องเพื่อแบบจะช่วยเราได้ด้วยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครับในช่วงของการแข่งขันก็ เรื่องของสถานที่นะครับเราก็มีการเดินสำรวจครับว่าตรงไหนที่มันเหมาะสมที่สุด อย่างวันแรกก็จะไปใช้อยู่ข้างล่าง ก็จะมีปัญหาเรื่องของการที่คนเดินผ่านไปผ่านมาเราก็จะลำบาก พออีกวันหนึ่งวันนี้เราก็จะขึ้นมาใช้อยู่ตรงลานจอดรถก็จะดีขึ้น ส่วนเรื่องอุปกรณ์ก็ได้นำมาเองครับ พวก speed ladder พวก marker หรือพวก elastic พวกยางยืดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเตรียมมาเองจากที่นู่นเลย ถ้าเรื่องอาหารการกินถ้าจะบอกว่าเลือกกินไหมผมก็จะเป็นคนแบบไม่ค่อยไปซีเรียสเรื่องที่เขาจะไปบังคับเขากินมาก เพราะว่า เขาอาจจะแบบไม่ค่อยถูกใจมาก แต่ว่าจะห่วงเรื่องของปริมาณมากกว่า นะครับถ้ากินเยอะเกินบางทีพอถึงช่วงแข่งเราไม่ได้ซ้อมกันต่อเนื่องอย่างเงี้ยถ้าเขากินแบบเยอะเกินกินทั้งวันอย่างเงี้ยมันบางทีมันจะอ้วนนะครับผู้หญิงจะอ้วนง่าย จะห่วงเรื่องนี้มากกว่าที่แบบว่าจะต้องไป fix เขาว่าเขาต้องกินอันนี้ได้กินอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยจะห่วงเรื่องปริมาณมากกว่า
นอกจากนี้วันนี้เราจะยังพูดคุยกับโค้ชโจ้กิติพงศ์รวมถึง 2 นักกีฬาสตาร์ของทีมนะครับ กิฟวิลาวันและหน่องปลื้มจิตด้วยครับ
ก็รายการนี้ก็นะเรามาก็เตรียมพร้อมมาเพื่อ รายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายการที่ถือว่าเราเป็นแชมป์เก่าที่ผ่านมานะปีนี้ก็เราก็พยายาม ตั้งใจนะทุกคนพยายามตั้งใจที่จะ วางเป้าหมายไว้ที่กันที่เข้าชิงให้ได้ก่อนนะแล้ว สุดท้ายถ้าเป็นกำไรก็คือเราก็ต้องป้องกันแชมป์ให้ได้ในปีนี้นะก็เป็นอะไรที่ยากกว่าปีที่แล้วมากครับ
ถ้าหวังที่สุดก็อยากรักษาแชมป์ไว้ให้ได้ เพราะว่าเราก็เคยทำได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เกินกว่าความสามารถ
อือฮึ
แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อือฮึ
แต่ก็ตั้งเป้าไว้ที่ว่าอยากจะรักษาแชมป์ให้ได้
ใช่ของน้องก็เหมือนกันน้องก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะรักษาแชมป์ไว้ให้ได้แต่ว่าอย่างที่กี้บอกคือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คือเป็นแชมป์แล้วเราว่ายากแล้วแต่ว่ารักษาแชมป์เนี่ยยากกว่าแต่ว่ายังไงเราก็จะพยายามทำสร้างประวัติศาสตร์ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
เป็นของขวัญเป็นของขวัญ
ฮ่าฮ่า
ก็หลาย ๆ ทีมก็พัฒนาขึ้นมานะฮะ <coughs> ก็แข็งแกร่งหลาย ๆ ทีมแต่เป็นพิเศษที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นทีมจีนฮะทีมจีน รองลงมาก็เป็นญี่ปุ่น นะถัดมาอีกก็จะเป็นคาซัคสถานเนี่ยฮะที่แล้วก็เจ้าภาพฟิลิปปินส์ที่คิดว่าแข็งแกร่งขึ้นนะฮะเพราะว่าฟิลิปปินส์ก็โอเคได้เปรียบเสียงเชียร์ในบ้านนะฮะ
ก็มองว่าเป็นญี่ปุ่นกับจีนค่ะ
อือฮึอืม
คือจากเกมที่เขาเมื่อวานนี้ญี่ปุ่นเล่นกับคาซัคเนี่ย เขาเล่นละเอียดมากคือบอลรับเขาดีมาก แล้วก็บอลรุกเนี่ยแทบจะไม่เสียเองเลย แล้วก็เล่นเร็ว ก็คิดว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งแล้วก็จีนเนี่ยสูงใหญ่บล็อกดี แล้วก็ตีหนัก ก็เป็นสองทีมเนี่ยมีข้อดีที่ต่างกัน
อืม
ก็มองว่าเป็นสองทีมที่ค่อนข้างหนัก
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วก็สองทีมเนี้ยที่แบบมาดีกว่าทีมอื่น
ใช่ ใช่ แล้วก็ ของหนองบัวอีกทีมหนึ่งคือคาซักคาซักมีผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่แต่ว่า บอลความละเอียดของบอลอาจจะไม่เท่าญี่ปุ่นเพราะว่าดูจากการเล่นเมื่อวานแล้วเนี่ย ขาดมากเลยกับเล่นกับญี่ปุ่นเพราะว่าความละเอียดของการเล่นการอะไรคือญี่ปุ่น ละเอียดกว่าเยอะคาซักสูงใหญ่ก็จริงแต่ว่าพอตีผ่านบล็อกมาเนี่ยเขามีเกมรับที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ทีมเวิร์กไม่ค่อยดี แต่ว่าเราก็ประมาทเขาไม่ได้เพราะว่าเขาบล็อกใหญ่เขาตัวใหญ่
ครับจุดอ่อนของทีมก็คือ1ก็เป็นเรื่องของการ รับบอลแรกนะรับบอลแรก receive เนี่ยเราก็พยายามรับตลอดรับตลอดขึ้นมาแต่มาในทัวร์นาเมนต์ ที่ใหญ่ขึ้นไประดับสโมสรเอเชียเนี่ยการเสิร์ฟเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น มากกว่าที่ในลีกของเราที่เคยเล่นมา ก็ ตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่และจุดแข็งหรือจุดเด่นของเราก็คือการ middle block ที่รุกกลับเร็วไม่ว่าจะเป็นหน่องหรือฮวาเนี่ยสามารถที่จะรุกกลับเร็วได้ดีนะงั้นเราก็ต้องเน้นบอลแรกให้ดี
ถามว่ากดดันไหมก็ไม่ได้กดดันนะครับเพราะว่าถึงเราจะเป็นแชมป์เก่าก็จริงแต่ว่าทุกทีมที่เข้ามาเนี่ยก็เก่ง
อือฮึ
อย่างญี่ปุ่นจีนเองหรือแม้แต่คาซัคหรือว่าทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็เก่งทุกทีมอยู่ที่ว่า ในวันที่แข่งวันนั้นน่ะใครจะพร้อมที่สุดแล้วก็รักษาเกมของตัวเองได้ดีที่สุด ก็ไม่ได้กดดันอะไร
ใช่ของน้องก็เหมือนกันคือถามว่ากดดันมากไหมก็ ไม่ถึงกับแบบวิตกกังวลกดดันว่าเราจะต้องรักษาแชมป์ให้ได้นะเพราะว่าเราเป็นแชมป์เก่า ว่าอย่างทีมแต่ละทีมอ่ะ เรารู้ศักยภาพทีมเราว่าคือเขาก็เก่งอย่างจีนญี่ปุ่นอย่างที่บอกคาซัคเองปีนี้ก็ดีไม่ใช่ว่าเราแพ้ไม่ได้เลยคือเราต้องชนะอย่างเดียวมันไม่ใช่ค่ะ ก็ไม่กดดันแต่ว่าเราคิดว่าทีมเราก็น่าจะสู้ได้อย่างสนุกอะค่ะ ฝากอะไรถึงแฟน BG นะคะพี่กิฟต์
ก็ฝากแฟนๆ BG นะคะยังไงก็ติดตามเชียร์พวกเราทุกๆแมตช์เลยเพราะว่ามีการถ่ายทอดสดแมตช์ที่เราแข่งทุกแมตช์กลับไปที่ประเทศไทยก็
ใช่
ให้ส่งกำลังใจมาเยอะๆค่ะพวกเราก็พยายาม
ค่ะ
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะเอาแชมป์กลับไปฝากแฟนๆ BG ค่ะ
ค่ะ น้องๆก็เหมือนกันค่ะอยากให้ ช่วยกันส่งกำลังใจมาให้พวกเราเพราะว่าเราก็เป็นในนามตัวแทนของประเทศไทยของคนไทยทุกคน ก็อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งปีนี้ก็ช่วยกันเชียร์เยอะนะคะ
และติดตาม BGVC Inside แบบนี้ไปเรื่อยๆครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ยังมีเรื่องราวอีกหลากหลายให้ติดตามครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ